แหละ สวัสดีอยู่กับช่อง หิมะอ๋อ ตอนนั้นยังใช้ผล ตอนนี้ หิมะอยู่เกาะหิมะ อยู่เกาะหิมะเหรอ โอเค จะเอากล้องไว้ตรงไหนดี บางเหลือเกินอ่ะไว้ตรงนี้กัน มา โอเค โอเค ตอนนี้ก็เดิมมีแต่คนสู้กันหน่อยในเกาะนี้แต่ อันนี้ไม่เกี่ยวโอเค ไม่ต้องเกี่ยวก็พอแต่แต่รู้แน่ว่าทำไมมันแหลก แหลกแหลกเกินเออยังทันอยู่ ผลพีซผลพีซ แน่นอนว่าต้องตอบเขาว่าไง พาไปที่แปลภาษา ยิน ไม่พอแล้วก็กดตรงลูกศรไปนี่ ตอบเข้าไปเลย เงินไม่พอจ้า คนละเรื่อง แกตอบไปว่าเงินไม่พอ เนี่ยมันเป็นมือมันลั่นอะไรของมันวะ มือไม่ได้ลั่นนะเว้ย รอแต่ขึ้นแม่งมีแต่สายลุกอย่างเช่นคนนี้อ้าวจริง เออกดไม่ขึ้นโอเค ทีนี้เราก็รอเดี๋ยวนี้ เร็วรีบเดินไปทางนี้เออ ถ้าเราเดินออกไปรู้ไหมว่าสาเหตุเราจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นเดินออกไปแล้ว มีมันจะมีมันจะมีอะไรโผล่ลงไปก็ไม่รู้ โอ้เพื่อนมันยืนดูยังการต่อสู้อย่างเมามันโคตรกดเฮ้ยเฮ้ยผลนี่ลอยได้ <laughs> คนละผลนี่อาจริงผมใช้ผลนี้ ไป กดดิเอ้ยได้ มาตัว X ตัวแรกอันนี้มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไหนไหนขอดูก่อน อันนี้มันตัวเหี้ยอะไรวะ ไหนไหนอันต่อไปดิ ผลผลปุยน่ารักอะน่ารักน่ารักน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าน่ารัก โอ้ต่อไปตัวที่สามวีน่ารักอ่ะมิ่งน่ารักค่ะต่อไป ไม่ต้องบอกเลย กดไม่ติดแฮน นักเกอร์มาแล้ว นี่ดูนี่นะ แปลงร่าง แปลงเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่เรา เราคือมนุษย์ <laughs> เจ้ามนุษย์ แกไม่มีดาวโอ้ยเชี่ยเกมบัก กับเกมบักแล้วตู้ตอน แกจะได้โดนโดนฝังไป เอาทำไงดีวะเหมือนโดนฝังอ่ะเออแบบนี้แหละเออ นี่ไงให้เหมือนโดนฝังนี่ นี่เหมือนเป๊ะมาก เลยทำไง ดี ตื้อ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  ดูดู เออแบบแบบนี้รู้ เออเหอะถ้าจะเขียนเขาไม่รู้นี่คือต้องสอบเรียน จูดู อ๋อ มามาสู้กัน ไม่ให้ครับต่อยต่อยเออเออ ทางไหนรู้ ถ้าไปต่อยมันไม่ต่อเนี่ย ดูนี่นะ เออเออนี่คือนักดาบเออ เฮ้ยต่อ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 ยแน่ตัวเอง ก็ แปลงร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็รอไปเป็นเวลาเก้าพันปีเออไม่ถึง ทีนี้เราก็เขียนว่าไม่รู้ ทีนี้ก็กดส่งว่าไม่รู้เพราะว่าถ้าการคุยไทยไม่เป็นที่แนะนำ เดี๋ยวแหลก แหลกพ่อแหลกสึนามิ พ่อเป็นบ้า เอออยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยก็ ก็รอก็แรกก็แรก เฮ้ยก็แรกเฮ้ยเออ ก็แรกก็แรกอย่าเอ้ยผลอะไรเมื่อกี้ อืมสมมติหน่อยเงี้ย ก็แรกสมผล โอเค อืมผลปีศาจ สมผล สมผล สมผลสมผล น่าสมผล น่าสมผล โอเค ตังหมด เอ่อ เอ่อ ตอนนั้นนาย นาย นาย เธอ ได้ได้ถืออะไร เฮ้ยตอนนั้นนายถืออะไร กูเห็น เห็นเต็มตา ต่อหน้าต่อตาตอนนี้เราคือพี่คัชชา เราคือพี่คัชชาแต่งตัวไม่เหมือนไม่เป็นไร ตอนนั้นนายถืออะไร อืม โอเค โอเค โอเคไปไฟไปสนาม นาย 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 นายมายัง ยาฮูนายมายังเฮ้ยเฮ้ยอ้าวนายมายัง เฮ้ย นายมายัง มายัง เดี๋ยวน้ำมันน้ำมันนายมายังอ่ะ